You're my sweetest addiction You're my strongest inspiration And I love you It's true You're o u n t a i a s not g right. And what is u doing ไม่มหันถึงไงห้หอนเดีวค่ะทุกคนกินกินไอติมตืน เดินป่ากันนะครัวันนี้เดินเดินเที่ยวป่าต้นกูดค่ะทุกคนต้นกูดพันนี้ใครกินบ้างคะทุกคนเนี่เต็มไปหมดเลยมันโตแล้วนะคะ ว้าวสวยมากเป็นสระเป็นแม่น้ำนะคะโอ้มาส่องเบิร์ดคือทุกคนมาส่องนกค่ะวันนี้มีเป็นเป็นแม่น้ำนะโอ้ kingfisher บล <What? S 1> ็ no อ,อกน king อ้ forgot the name จำไม่ได้ค่ทุกคนชื่อนกอะไรไม่รู้ตรงนู้อน,ออมนแม่น้ำใหญ่มากนะ ฝังนู้นเป็นเมืองนะคะทุกคนตรงน้นไกลๆนู่นนะจ๊ะ You're my ส you you. no you you. ่งนกกันทุกคนกันร่างอ่อนๆเลยค่ะไปแกงสุ่มแทนใบมะขาม ทางเดินของเราสองคนคุณคทุกคนรถข้าเจ้ามาแต่งงานอยู่ในอันโบดนะคะส <Never. S 1> วยงามมาก